วันนี้ 12 Talk ขอนำเสนอหนึ่งในแมตช์ที่ดราม่าที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล เชลซีพบบาร์เซโลนา UCL ปี 2009 เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปวันที่ 6 พฤษภาคมปี 2009 เชลซีเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาในรอบรองชนะเลิศ UCL นัดที่ 2 หลังเสมอนัดแรกมาที่0-0 ในบ้านของบาร์เซโลนา และเพียง 9 นาทีแรก เอสเซียงวอลเล่สุดสวยให้เชลซีนำ1-0 ทั้งสแตมฟอร์ดบริดจ์ระเบิดเสียงเฮดังลั่น แต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้เป็นที่จดจำมากขึ้นนั่นก็คือทอมเฮนนิงออฟเลโบผู้ตัดสินในเกมนั้น ที่ตัดสินได้อย่างแปลกประหลาดค้านสายตาแฟนบอลทุกคน เริ่มจากจังหวะที่มาลูด้าถูกดานี่อัลเวสดึงล้มในกรอบเขตโทษ แต่กรรมการให้แค่ฟรีคิกนอกเขต หรือจะเป็นจังหวะที่อาบิดาลเหนี่ยวดิดิเอด็อกบาล้มในเขตโทษ แต่ว่ากรรมการก็ไม่เป่า หรือจังหวะที่ด็อกบายิงแล้วเข้าไปโดนแขนของเจอราร์ดปิเก้ที่กางออกมาแต่กรรมการก็เงียบ และในนาทีที่ 82 บัลลักยิงเข้าไปชนแขนของเอโต้ตรงๆ แต่กรรมการหันหลังแล้ววิ่งหนีจนทำให้บัลลักโมโหสุดขีดร้องโวยวายลั่นสนามว่าการตัดสินนี้มันไม่ถูกต้อง และฝันร้ายของแฟนเชลซีมันยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะในนาทีที่ 93 อันเดรส อิเนียสตายิงเสียบสามเหลี่ยมสุดงามตีเสมอ1-1 ส่งบาร์ซ่าเข้าชิงด้วยกฎของ away goal หลังจบเกม ผู้เล่นเชลซีแทบคลั่ง ด็อกบาวิ่งไปหาที่กล้องแล้วตะโกนว่านี่มันการโกงกันชัดๆ และนี่คือเกมที่ยังคงเป็นปริศนาว่าเชลซีแพ้เพราะฟอร์มหรือถูกปล้นชัยกันแน่ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เข้ามาเพื่อพูดคุยกับเรา และอย่าลืมกดติดตามเพื่อคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จาก 12 Talk